แล้วสวนหลานนะคะ สวนหลานจอย สวนพงสุภาค่ะโอ้ยป้ายสวนสำสวยเลย ยายไม่ได้มาปีหนึ่งเปลี่ยนป้ายสวยเลย นี่ค่ะ พามาเที่ยวสวนหลานสาวนะคะ สวนพงสุภาค่ะ
เรียบร้อย
ยังยังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวกลับไปก่อน มาถ่ายสวนหลานก่อน โอ้ยมีต้นจำปาแดง โอ้ยลั่นทมใช่ไหม ไปไอ้ดำ
มุงเลย
ค่ะกินทุเรียนสดๆกันบนต้นเลยนะคะ วันนี้
โอ้ยจางออกศูนย์สองอีกเนาะน้
อุ้ยวันที่สองเนาะใครจะว่ามันจะออก
นี่ค่ะ
ห้าแปดออกละ
ตัดสดๆมากินกันเลย
หาเก่าดอก
โอ้ห้าเก้าลืมครับ
โอ้เอารับเร็วแขก
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเขารับอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
นี่นี่เขาเซียนเขาดูสินี่เจ้าของสวนเห็นไหมนี่เซียนเขา
เอ้ย
นั่น โอ้
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยโอ้ย
อ้าวลูกนี้พร้อมกินลูกนั้นพรุ่งนี้กินได้
โอ้ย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  โอ้ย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 
โอ้ย
ไปสุดยอดเลยสุดยอดเลย
อ่ะลงก่อนนะแล้วดูโทรศัพท์ก่อน
นี่
โอ้ย
อ้าวนี่ แหกเลย
โอ้ อย่างนี้เลยนะนะโอ้ยสุดยอด
แหก
แต่หนูถ่าย
จริงๆเลย จับอย่างนี้นะคะไอ้ตรงกล้องมันอยู่ตรงนี้ค่ะจ้าจ้าเออไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปไกล
เอออย่างนี้เอาตรงโน้นค่ะตรงโน้นตรงที่ปอกทุเรียนนั่นเห็นไหม
นี่แหละพ่อโจ นี่แหละพ่อโจ
อย่าสั่นบ่อยนะลูกเดี๋ยวมันจะมันจะลายตาเอออย่างนี้เออวิธีปอกอธิบายด้วยวิธีปอกทุเรียนค่ะ
มาย่าพูดเองเถอะ
ค่ะพี่จูนก็พูดด้วยก็ได้ วิธีปอกทุเรียนนะคะ นี่เห็นไหมคะจืนี่เห็นไหม ยายเจ้าของสวนเนี่ย
ขึ้นมาอันนี้โยงเชือกกันลม
เห็นไหม
ย่าบอกเองนะ
อืมพี่จู
วิเคราะห์ดู
หนูอยาก
นถือดีๆสิคะมองให้เห็นเนี่ย
พูดถึงแต่
ทำไปทำมา เห็นไหมก็ไปก็ไปเออ
ต้องใจมากจริงๆเนาะ
นิ่งๆค่ะ นิ่งๆเห็นไหม
นั่นต้นนั้นลงสี่ห้าลูก
วิธีปอกทุเรียนนะคะ นี่กินในสวนในต้นเลยค่ะ
ลงงวดที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว
ตรงนี้กล้องอยู่ตรงนี้นะคะอ่าอุ้ย
น่า
อุ้ยถ่ายรูปไปอ่างใหญ่
ใช่ไหมล่ะ
มามามา
ใหญ่มา เอ้ย
ใช่ละตะแขก
เออ
ไอ้ไอ้ยกขึ้นจอยเออยกให้หน่อย
ถ่ายก่อน
กดสีขาวด้วยจอย
กับสวนเลย
อืมโอ้ยจากสวนเลยนะคะ นี่จากสวนเลยเห็นไหมคะ นี่เพิ่งเพิ่งเอาลงมาเมื่อกี้เองถ่ายข้างบนด้วยนวลยังอยู่ยังอยู่ข้างบนอยู่เลยค่ะ
ถ่ายข้างบนด้วยถ่ายข้างบนด้วย
เห็นไหมคะ
ข้างล่างครับ
โอ้ย
พอแล้วใครไม่มาอดนะ
เว้ยเดี๋ยว
อืม
มันโรแมนติกอีกแบบหนึ่งเด้
มันคือโชว์ก็
อืมสุดยอด
อือหืออร่อย
หากินไม่มีเลยค่ะ
น่ะ
อร่อยมากทางนั้นค่ะ
อร่อยอ่ะ
คนกินทุกคนเลยอืม
อร่อย
เดี๋ยวพ่อโจมาด้วยเฮ้
อร่อยจริงๆ อืมอืมหายไปไป
ยกดเลย
โตมัวจะทำงาน
อืมหาวิธีปอกด้วยใกล้ๆ
ถูกไหมงวดนี้
กำลังพอดี
อืม
ฮะ
ถูกเจ็ดเก้า
ถูกกิน
อืม
ฮะ
ถูกเจ็ดเก้า
อืม
มันกำลังพอดี
กับห้าห้า
เนาะ
ถ้ามันร่วง
ถูกกิน
ถ้ามันร่วงจะนิ่มกว่านี้
ถูกกิน
อย่างนี้ยายไอชอบเลยเหนียว
ถูก ไม่เยอะใบ
ร่วงจากต้นมันจะนิ่ม
อร่อย
คนละใบกับใครไม่รู้จำชื่อเขา
กว่านี้
เขาเอื่อยตายได้ครั้งแรกในชีวิตที่เอื่อยกินข้าวสด
ไม่ได้
อีหลี
อ่าเนื้อหัวหน้านี่
ครั้งแรกในชีวิต
อร่อย
จะจะหวานน้อยกว่าที่เราบ่มอยู่นะแต๋ว
ไม่รู้อร่อยธรรมชาติอร่อย
ไม่อย่างนี้ก็อร่อย
ได้เขียวละ
สุด
มิน่าเยหนูเขาชอบกินสุกสุกติดต้นอย่างเงี้ย
อืม
สุกสุกต้องสุกต้องเอาลงจากต้นนะ
อืม
แงะเอา
ไม่ใช่ร่วงจากต้นนะ
อือหือ
อืม
ไม่ใช่ร่วงลงมา
อันนี้เขาเรียก
นี่สุกที่เอามาจาก
เขาเรียกทุเรียนสุกคาปิง
ตัดจากต้น
อืมสุขาปิ้งนี่เขาลูกสุขา
นี่เขาเรียกทุเรียนสุกคาปิงนะคะ แบบนี้คือตัดจากต้นแล้วลงมาเรามากินเลยค่ะ
ไม่ใช่ทุเรียนร่วง
ไม่ใช่ทุเรียนร่วงนะคะ อือหือ กินทุเรียนจากต้นสดสด
เนี่ยหาให้ยายตวงในเด้อจักหน่วยยายตวงเมื่อเราบอก
อืม ยัง
ฝากไอ้น้ำไป
อืม อืม อืมโชคดีนะ
น้ำ อันปลายปลายพฤษภานั่นพวง
ได้แล้ว
อืม
ช่วงนั้น
ฉันชอบกินพวงมณีเม็ดมันใหญ่จริงแต่มันอร่อย
เม็ดใหญ่ หอม
ไอ้นี่หมอนใช่ไหม
มันมาก
มันหอมมันเหนียว
จากหมอน
อุ้ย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 
ใช่ อืมออนซอน
อุ้ยสวน
บอ
พงสุภา
พวงมณีนี่ของที่สวนนี่
สวนพงสุภานะคะ เนี่ยอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ยอมรับเลยว่า มันสิแซ่บกว่าของสวนคนอื่น
สวนพงสุภา
อืม
อือหือสุดยอดเลยค่ะ
อร่อย อร่อยจริงที่กินมา
ไป
อ้วนเปิดเฟซ เปิดเฟซแถวเลยสิไม่เจอเลยคน
อือหือ อือเดี๋ยว
เขาทำอ่ะอัดคลิปวิดีโอลง YouTube
อืมอืม
นี่ไง อันนั้น
อืม
ไอ้เราเตอร์
ถ่ายสีขาวด้วย
ไวไฟ <laughs> มันเจ๊ง
ถ่าย ถ่ายอีกยัง
เอาไปกันทะลักวันนี้
อืม
ก็ให้ซื้อใหม่
มัน มันแห้ง
อืม
อืม อร่อยอร่อย